สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะ นานๆค่อยมาเจอ กันทีนะครับเนาะก็จากได้มาเห็นหน้ากันเพราะที่ผ่านมาคือถ่ายคลิป ไม่ได้โชว์ นะครับเนาะพักหลังๆมานี่มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดกับข้าวครับ แกงหอยขม แกงคั่วหอยขมนะครับเนาะ เสร็จสับแล้วปุ๊บผมจะจุดธูปตัวเลขไปด้วยนะครับเนาะธูปตัวเลขธูปตัวเลขเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาธูปตัวเลขก่อน นี่ครับ ธูปตัวเลขนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะจุดธูปตัวนี้แล้วก็เห็ดกับเขาไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ เห็ดเลขกระหมักเห็ดกับเขากระชอบนะครับเนาะ <laughs> มาเบิ่งกันเดี๋ยวเรามารอตามดูผลกันว่าจะออกมาเป็นตัวไหนนะครับเนาะไปครับ เรียบร้อยครับแกงหอยเอา แกงอ่อมแกงอ่อม เรียบร้อยครับ แกงคั่วหอยขม
Wow.
กะ ใกล้ๆเคียงกับตัวเลขก็ออกมาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะไปจับแยกให้ด้วยครับแล้วตัวเลขเด้อผมจะเป็นตัวใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมไปจับแยกโอ้ยฮอต สุดยอดแล้วครับ มาเลยครับ กินข้าวแล้วก็รับโชคไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเลขลาวเด้อครับวันนี้เด้อเลขลาวเด้อเลขลาวประจำวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ที่8เดือน4ครับ65นะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปจับแยกเลขก่อนแป๊บนึงไปครับ จับแยกนะครับเนาะ จับแยกจับแยก จุดได้เมื่อกี้405นะครับเนาะ405วันนี้เป็นแนวทาง หวย ลาวนะครับเนาะ ประจำวันที่ วันศุกร์วันที่เลยนะวันที่8/4/65โอเคนะครับเนาะ ได้405นะครับ405จับแยก ก็จะได้เป็น40 05 45นะครับเนาะ เป็นตัวกลับเป็นตัวกลับพอมาเลย ก็จะเป็น04 50 54นะครับเนาะเป็น6ตัวครับพี่น้อง เป็น6ตัว คำเตือนนะครับคำเตือน ตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะทางช่องส.นาโน Channel ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ นะครับเนาะ ที่ชอบก็จะเป็น45นะครับเนาะ แล้วก็50นะครับพี่น้อง ส่วนตัวอื่นพี่น้องไป จับเอาเด้อครับเด้อเป็นคู่เอา นะครับเนาะ เลขวิ่งครับ วิ่งนะครับเนาะ วันนี้ให้วิ่ง4นะครับ เป็นตัวเลข3ตัวเด้อครับเด้อนี่เด้อเลขเล่า3ตัว หลังจากกินในแกงหอยแล้วนะครับเนาะกลับมาลุ้นตัวเลขนำกันนี่นะครับ405นะครับเนาะจับแยกได้40 04 05 50 45 54นะครับเนาะประมาณนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้กับทางช่องส.นาโน Channel นะครับเนาะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ส.นาโน Channel สวัสดีครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย